อย่าให้ผีมาตีฉันนะ ไปเปิดประตูสิฉันจะเอาตุ๊กตาออก เรามาจุ๊บกันเรามาจุ๊บกัน กอดกันกอดกัน เอออีนั่นไม่มีอีนั่นไม่มีของเล่นนะสมน้ำหน้า <laughs> อีจิวมึงไม่มีของเล่นกับเพื่อน สมน้ำหน้าผีไปเปิดประตูสิ อีจิวกำลังไปหาตุ๊กตา <laughs> สงสารจังเลยอะจิวไม่มีชุดอะ วาย ไปออกประตูกันเร็วๆตามมาเร็วตามมาเร็ว มีชุดไหมน่ะเร็วๆไป ไปตรงนู้นกันอีจิวไม่มีอ่ะวายอีจิวนะสงสารมากเอ้า ผีก็เอามาด้วย เออ อุ้ยสงสารจิวจังอ่ะจิวไม่มีชุดอ่ะนู่นมันวิ่งไปหาชุดทั่วบ้านเลย <laughs> สมน้ำหน้า เออไม่มีเพื่อนไม่มีชุดเล่นเลยอ่ะ มาเบียดชนะ มันได้ชุดหรือยังอ่ะมันได้ชุดมายัง ทำไมตัวฉันไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะทำไมตัวฉันเป็นสีโอ้นั่นไงได้แล้วเย้ได้ชุดมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ชุดครบทุกคนแล้ว เออมันไปหาชุดจนได้อ่ะเออเลิศเลิศเลิศอยู่เออ <laughs> อีเดอ ไปประตูไปประตูไปประตูประตูไปเร็วเร็วตามมาตามมา เร็วเร็วต่อแถวสิ เออ ฉันนำ อันนั้นอันนั้นน่ะผี เออตามมา เปิดสิ ไฟฉายฉันสวยไหมดูดิ เป็นรูปผีเลยนะ